ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับร่างกายของฉันนะคะ กับครูณัฐฐาพร ประโสทกังนะคะ หรือว่าครูปู ก่อนอื่นเราจะมารู้จักส่วนประกอบของร่างกายเบื้องต้นกันก่อนนะคะ จากนั้นแล้วเราก็จะค่อยไปรู้จักส่วนต่างๆของร่างกายแบบละเอียดกันนะคะ หัว ผม ตา คิ้ว ปาก หู แก้ม เท้า เข่า ส้นเท้า ศอก คอ ทีนี้เราจะมาตอบไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ตา เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปต่อไปคืออะไรคะ หู เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากเลย ภาพต่อไปค่ะ อันนี้คือรูปภาพอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก จมูก เก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ หัวค่ะ เก่งมากค่ะ ตอบถูก รูปต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ผม เก่งมากค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เขากำลังเขียนอะไรคะ คิ้ว เก่งมากค่ะ รูปนี้คืออะไรคะ ริมฝีปากแดงๆ ปากค่ะ เก่งมากค่ะ อันนี้อะไรคะ มือเขากำลังจับอะไรคะ แก้ม ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ เป็นส่วนไหนของร่างกายคะ เข่า ถูกต้องค่ะ รูปนี้คืออะไรคะ เท้า เก่งมากค่ะ ส่วนรูปนี้ล่ะคะ ส้นเท้า เก่งมากเลยค่ะ ตอบถูก รูปต่อไปค่ะ ศอกค่ะ เก่งมากเลย รูปต่อไปค่ะ คอ นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกกันเกือบทุกข้อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนโดยการเล่นเกมทายกันนะคะ ให้นักเรียนทาย ไปพร้อมๆกับครูนะคะ เดี๋ยวครูจะถาม ทายสิอะไรเอ่ย รูปภาพนี้คืออะไรคะนักเรียนคะ อะไรเอ่ยที่ใช้ฟัง ติ๊กตอกติ๊กตอก หูค่ะ เก่งมาก รูปภาพต่อไป อะไรคะที่เขาใช้สูดดม ติ๊กตอกติ๊กตอก จมูกค่ะ เก่งมากเลย อันนี้คืออะไรคะ ใช้มองค่ะ ใช้ดู ตาค่ะ เก่งมาก อันนี้คืออะไรคะ มี5นิ้ว ใช้ไว้จับ มือค่ะ เก่งมากๆเลย ค่ะ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือว่า เรียนไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้ใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ